รีวิวลิปออยล์ซอการ์สูตรใหม่ swatch ครบทุกสี สีไหนเหมาะกับใคร รอบนี้ก็จะรีวิวแบบหน้าสดแล้วก็แสงธรรมชาติ ลูกค้าจะได้เห็นสีลิปชัดๆซึ่งคอนี้จะมีทั้งหมด 10 สีมา ก่อนจะทาลิปการจะลบลิปออกก่อนนะคะ ก็คือเป็นคนปากคล้ำเหมือนกัน แล้วก็จะไม่ลงดินสอเขียนขอบปากด้วย ทุกคนจะได้เห็นกันชัดๆเริ่มที่เบอร์ 01 เลย 01 ก็จะออกชมพูตุ่นๆนะคะ เท่าที่การเก็บข้อมูลคือคนไทยจะชอบใช้เบอร์นี้มาก ทาแล้วหน้าขับผิวหน้าดูสว่างขึ้นแล้วก็ใช้ได้ทุกวัน เบอร์ 02 ค่ะ ซึ่งเบอร์ 02อะค่ะ จะมีความติดส้มติดแดงกว่า แต่ว่าเฉดสีคล้ายกันมาก เนี่ยทุกคนพอน้องมาอยู่ที่ริมฝีปาก มันจะดูมีความติดส้มกว่า เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะคะ สีจะมีความเหมือนกับ Pink Rose สุดที่ 1 01 02 เบอร์ Pink Rose นะคะ เนี่ยทุกคนสีจะมีความใกล้เคียงกันมาก เบอร์ 3 เป็น neutral tone ที่ถูกต้องจริงป้าเป็นเบอร์ที่การชอบมากที่สุดตั้งแต่ทำลิปมา ดูดิทุกคนมันจะมีความชมพูแบบสดใสมากพอแกดูนะ ปึ๊บ เนี่ยชมพูถูกต้อง เบอร์ 04 และสำหรับใครที่ชอบความติดม่วง เบอร์นี้ก็จะออกสาว cool tone นะคะ จะเป็นชมพูที่อมม่วงหน่อยๆทาแล้วสวยเหมือนกัน เบอร์ 05 นี้จะเป็นสีส้มอิฐออกตุ่นๆนัวๆน้องจะแอบเหมือนสีส้ม Tattoo Tint รุ่นนี้นะคะ คือทุกคนชอบกันเยอะมาก จะมีความส้มตุ่นๆละมุนละมุนนะ สามารถใช้ได้ทุกวันเหมือนกัน ต่อไป 06 อุ๊ยแกชอบสีเขียวมาก นี้จะเป็นแดงตุ่นนะคะ คิดว่าสาวๆ น่าจะชอบเบอร์นี้กันเยอะมาก ขอสวัสดให้ทุกคนดูชัดๆนะคะ คือน้องจะเป็นสีแดงที่แบบติดชมพู ติดแดง แล้วก็ติดน้ำตาลหน่อยๆนะคะ เวลาไปอยู่ที่ปากคือสวยมาก เนี่ยทุกคน กันว่าน้องไม่ได้เป็นสีแดงที่แบบฉูดฉาด จะเป็นสีแดงตุ่นๆ คิดว่าทุกคนที่ไม่กล้าใช้สีแดงอะลองใช้เฉดสีนี้ได้นะคะ ก็ว่าหน้ามันดูพุ่ง และสี 789 นะคะ จะเป็นสีที่การใส่ glitter เม็ดเล็กๆละเอียด แล้วก็เป็น glitter พิเศษด้วย เบอร์ 7 อันนี้ก็จะออกแบบอมชมพูและสำหรับใครที่ชอบความพุ่ง ความว้าว ความตะโกนนะคะ เบอร์ 8 เป็นอีกสีของ warm tone นะคะ นี่น้องจะออกติดส้ม แล้วก็เป็นสีที่การทำมาเพื่อสำหรับน้องๆนักเรียนสามารถทาไปโรงเรียนได้เลย น้องเป็นสีส้มอมชมพูนะคะ แกเป็นสีที่แบบน่ารักมาก เนี่ย แล้วก็คิดว่าสีนี้น่าจะเป็นสีที่ทุกคนควรจะมีคนละหนึ่งแท่ง คือเป็นสีที่แบบธรรมชาติมาก หน้าสดก็คือใช้ได้ เนี่ยเขาจะมีความส้มแล้วก็ติดอมชมพูเข้ากับแบบสีปากมาก คือน้องเขาจะมี glitter ระยิบระยับแต่ว่าแบบเม็ดเล็กมากๆ แล้วก็น้องเหมาะกับแบบหน้าสดหรือว่าทาไปโรงเรียน ใครที่อยากแต่งหน้าแบบธรรมชาติธรรมชาติคือมันเข้ามากสี09นะคะ เป็นสี cool tone เป็นสีแดงแล้วก็อมม่วงนะคะ glitter เบาๆ เล่นแสง และเบอร์สุดท้ายคือเบอร์ 00 นะคะ แท่งสีขาว สีนี้จะเป็นสี glitter นะคะ ที่มี pH ก็คือทาไปปากจะเป็นสีชมพู น้องก็จะมีความเงาแล้วก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ นี่ สารบำรุงแน่นเหมือนเดิม เนื้อไม่เหนียวเหนอะหนะสีชัด pigment แน่น จะมีจุ่มพวงกุญแจเพชรครบทุกกล่องนะคะ นี่มี secret ด้วย มีใครเห็นข้างในนี้ไหม จะเป็นดาวแล้วก็เป็นเพชร คือจะบอกว่าน้องคือสัญลักษณ์ของน้ำหอม Lovepotion เลยนะคะ ลองแบบไปหยิบดูกัน ซึ่ง secret คือ rare มาก และชื่อของ secret ก็คือดวงดาว Lovepotion เราอยากจะพาทุกคนเข้าไปอยู่ในอาณาจักรของ Lovepotion ด้วยกันค่ะ เจอกันวันที่ 31 นี้ตอน2ทุ่มตรงไลฟ์สดซอการ์ดค่ะ